สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wanizz Game เกมของ Wanizz นะคะ คลิปนี้อยู่กับ newworld นะคะ คลิปนี้จะมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีการคราฟสร้อยกับแหวนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้เนาะว่าคราฟสร้อยกับแหวนใส่นั้นทำยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะให้เรามาที่ Outfitting Station นะคะ ค่ะ ก็ถ้าเราจะคราฟสร้อยเนาะตรงนี้เนาะสมมติว่าเราจะคราฟสร้อยนะคะ เราต้องมีหินก่อนนะคะ เป็นหินที่เราตัดมาแล้วหรือว่าเจียระไนมาแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีหินที่เจียระไนมาแล้วเนี่ย มันก็จะทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการเจียระไนหินหรือตัดหินนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การที่เราจะตัดหินเราก็ต้องมาที่ Stone Cutting นะคะ โอเค ตรงนี้นะคะมันจะโชว์ว่าหินตัวไหนที่เรามี ถ้าเรามีหินตัวไหนมันก็จะโชว์เป็นสีขาวๆ แสดงว่าเรามีหินตัวนั้นมานะคะ จะเป็นหินที่เราตรงนี้นะคะ แบบนี้ก็คือเป็นหินที่ต้องเจียก่อนนะคะ หินพวกนี้ได้มาจากไหนใช่ไหมคะ ได้มาจากการที่เราไปขุดแร่พวก ขุดพวก iron ขุด silver อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้หินพวกนี้มาด้วยนะคะ แล้วเราก็เอามาเจียนะคะ เอามาตัดเนาะ วิธีการตัดแล้วมันก็จะมีหินที่ต้องใช้แล้วก็ Dead Mode หินแต่ละชนิดมันจะมีส่วนประกอบที่จะเอาไว้ตัดเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Fire Mode เนาะ อันนี้จะเป็น Dead Mode นะคะ เพื่อนๆต้องมีพวกนี้ด้วยนะคะ พวกนี้ได้มาจากไหน บางอย่างก็ได้มาจากการเก็บดอกไม้ เก็บดอกพืช เก็บพืชนะคะ บางอย่างก็ได้มาจากการขุดหินนะคะ ไปดูวิธีการตัดหินนะคะ ก็มีหมดแล้วก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็กดคราฟเลย โอเค โอเคนะคะ เราตัดมาแล้วเนาะ เมื่อกี้ได้เป็นหินตัวนี้เนาะ หินสีม่วงๆนี้นะคะ นี่นะคะ เราตัดมาแล้วมันก็จะมีพวกปลั๊กต่างๆมาให้นะคะ ส่วนหินที่ยังไม่ตัดมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือมันจะเขียนว่า gemstone นะคะ ต้องเอามาตัดก่อน ความแตกต่างระหว่างหินที่ตัดแล้วกับยังไม่ตัด หินที่ตัดแล้วมันก็จะบอกว่ามันให้อะไรเราบ้างนะคะ ต่อไปแล้วก็มาคราฟนะคะ โอเค สมมติว่าเราจะคราฟตัวแรกนะคะ ก่อนที่เราจะคราฟได้นั้นเราก็ต้องมีอันนี้ก่อนนะคะ silver chain แล้วก็ silver setting นะคะ กับ silver ingot นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูว่า silver chain ได้จากไหนนะคะ เพื่อนๆก็คราฟตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหม นี่ ก็ต้องมี silver ingot นะคะ คราฟ 5 อันกับตัวไหนนะเมื่อกี้ตัวเป็น silver setting นะคะ โอเคแล้ว แล้วก็คราฟนะคะ เอาตัวบน โอเคกับ Silver Setting นะคะ เป็นแหวนเงินนะคะ โอเค เมื่อเราได้ แหวนเงินกับสร้อยเงินมาแล้ว แล้วก็ craft เลยค่ะ แล้วก็ add perk ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอยากได้ แต้มของ Dex เยอะๆ เพื่อนก็ add แค่ตัว Dex เลย แล้วเพื่อนอยากได้แชร์พวก Constitution หรือว่าพวก Strength แบ่งๆกันไปก็มากดตรงนี้ได้นะคะ ก็หาเลือกเอานะคะ ว่าเพื่อนอยากได้ตัวไหน โอเค เดี๋ยวเรามาลอง ตัวนี้ละกันเนาะ เป็น Constitution กับ Strength นะคะ เรียบร้อยเนาะ ก็ เมื่อกี้เราคราฟตัวนี้นะคะ เราก็จะได้สร้อยตัวนี้มานะคะ ให้3ค่า strength บวก 3 กับบวก 5 constitution นะคะ ก็เป็นเมื่อเราได้สร้อยแล้ว เราก็ดึงมาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยเนาะ โอเค ต่อไปเป็น วิธีการคราฟแหวนนะคะ การที่เพื่อนๆจะใส่แหวนได้นั้นนะคะ เพื่อนต้องมีเลเวลที่ 20 ก่อนนะคะ ถึงจะสามารถใส่แหวนได้ โอเค ดูกันนะคะ โต๊ะเดิมค่ะ ที่เดิม คราฟแหวนเนาะ ตัวนี้นะคะ การที่เพื่อนๆจะคราฟแหวนได้นั้น เพื่อนๆต้องมี Jewel Crafting นะคะ skill การคราฟ Jewelry เพื่อนๆต้องถึง เลเวลที่ 50 ก่อนนะคะ ถ้ายังไม่ถึง 50 จะไม่สามารถคราฟแหวนตัวนี้ได้นะคะ คราฟแหวนนี้ต้องมี แหวนเงินตัวนี้ 2 วงนะคะ เป็น Silver Band กับ Silver Setting แล้วก็ต้องมีทอง ingot ด้วยนะคะ ถึงจะสามารถคราฟได้ แล้วก็หินต้องเป็นหิน Uncommon เท่านั้น ไม่ใช่หินสีขาว สีเทาๆ พื้นหลังสีเทาๆ แบบนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นหิน Uncommon จะสามารถคราฟได้นะคะ หินพวกนี้ก็ตอบจากการที่เราไปขุดแร่ขุดอะไรเหมือนกันค่ะ เราก็เอาไปเจียเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูความแตกต่างระหว่างคราฟสร้อยกับแหวนกันนะคะ สร้อยกับสร้อยเนี่ยมันจะมีแค่ perk ตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมคะ มันจะไม่สามารถ add assault ตัวนี้ได้ อันนี้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆไม่มี perk พวกเนี้ย ไม่มี item เงี้ย เพื่อนๆก็สามารถ add assault เข้าไปแทนเองได้นะคะ เจ้าตัว assault ตัวเนี้ยมันจะ random perk พวกนี้ให้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวนี้ แต่เพื่อนๆไม่สามารถเลือกพร้อมกันได้นะคะ เพื่อนๆต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแค่นั้นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเลเวลสูงๆขึ้นไปเนี่ย ถ้าเป็นพวก Star Metal หรืออะไรเงี้ย พวก Platinum เนี่ย มันจะสามารถเลือกพร้อมกันได้นะคะ โอเค ก็เลือกเนาะ เราเลือกตัวนี้ละกันเนาะ ก็คราฟเลยค่ะ เหมือนเดิม ค่ะ โอเคเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้เนาะได้แหวนด้วยเป็นบวก4 strength กับบวก7 constitution นะคะ ก็มี Ice Damage Absorption 2.5% นะคะ ก็ได้แล้วก็เพื่อนลากมาใส่เลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย